อ่าเอาละนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ เอ้ย ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ DevilSkyveR แม่งเออพูดผิดนะครับ โอเค เรามารับเบรกกันดีกว่าหรือรับอะไรวะ อ๋อกวนตีนแล้ว ทำอะไร ให้ไปตกปลาช่างแม่งครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ตียิมกันดีกว่าครับ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวเจอนะ ทางนี้มั้ง ขึ้นไป ขึ้นดิ เอ้า เจอใครวะ โอ้โห เจอไอ้ไอ้จุน เจอกังฟูนะครับ ใช้เป็นอะไรนะ มา มากุฮิตะ ชื่ออังกฤษนะครับ แอปซอฟครับ เฮ้ย ไม่ตายด้วย Quick Attack ครับ โอ้ ใช้โฟกัส แล้วก็ใช้ท่าความมืดดีกว่าครับ อะไร พูซุส มั้ง โอ้ยเฮียท่านี้ไม่แรงเลย อามพันชิบหายแล้วครับ เฮ้ย ทีเดียวนะ เฮ้ย เฮ้ย ทีเดียว ทีเดียวพอ เออ สาม โอเคนะครับ Quick Attack ครับ กะใช้ Absorb นะครับ แต่ เออ นั่นเลื่อนภาพนะครับ เดี๋ยวก็ใช้ Absorb เอ่อ เธอหน้าแล้วกันครับ แล้วมาสี่ร้อยสิบหกครับ โอเค เจอแล้ว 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 อ้าว หน้าแตก นี่ไง โอเคครับ วันนี้เรามาตียิมของ ใครวะ ชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่าโทกินะครับ โอเค ไอตัวนี้เดี๋ยวเราขอดูเลือดก่อนนะครับ Absorb ครับ โอ้ย ตายครับ จูทอดเราตายครับ งานเข้าแล้วครับตอนนี้ โอ้ เราไม่ได้ฮิวมาด้วย เซตออน เดี๋ยว เรามีนะบอกว่า อ้าวชิบหายแล้วครับงานเข้าครับ ไม่มีนั่นฟื้นเลือดชิบหายแล้ว super potion ใช้กับ จุบใครได้เปล่า โอ้ย part นี้อ่า เขาชอบรายการแต่เพียงนี้ครับก็จะเป็นคนไลค์นะครับไม่ใช่ครับ โอเค แยกกันหนีนะครับตอนนี้ เพราะว่าโดนทีเดียวแม่งตายหมดเลยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่มีเสียงรบกวนใช้เป็นออรัลแล้วกันจะได้ตายให้มันหมดไป อ่าบอตัวสุดท้ายได้หนู มึงทำส้นตีนอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยมึงอะ ใช้ท่าแฟลชได้อย่างเดียว อ๋อ teleport เล่นแม่ง โห teleport มันก็ยังหนีไปได้วะ แม่งใครมาขี่รถแถวนี้วะ มึงแข่งกันยังไงนะหน้าบ้านกูเนี่ย ได้ยินไหมคุณผู้ชม โอเคครับเอาแม่งโปรพีซีมาอยู่นี่นี่วะ เออผ่านนี้แพ้อะ แม่งแพ้เลยตานี่สัตว์ เลยครับพี่จอย ใครมันมาเล่นรถแถวนี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอารอนเอาเอารอนเก็บไปก่อน อันนี้ก็มาดูโปเกมอน ก็ฝากโปเกมอนนะครับ โอเคฝากตัวนี้แล้วกัน นะครับผม part นี้เอ่อยังไม่รู้นะครับว่าจะชนะเอ่อโทกิหรือเปล่า เราต้องมาทางนี้เออไม่ใช่ ทางนี้ขึ้นมาทางนี้ เอา ทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มาตีชาวบ้านมั่วหมด ทางนี้เอ้ยเดี๋ยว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  โอเคครับจำทางได้ครับ คือเราต้องล้มไอ้ตัวนั้นให้ได้ในครั้งเดียวอะ ไม่งั้นเราก็เอ่อเดสมอลโลนะครับ รู้สึกว่าไอ้โทกิคนนี้นี่มันจะมีตัวนี้ตัวเดียวหรอมั้ง มั้งนะ ไว้สิบหกเสียด้วย ไว้สิบแปด คัดแม่ง อุ้ย เพิ่ม defense เหรอ Quick Attack ครับ เฮ้ย Quick Attack ได้อยู่ ติด heat ครับ โอ้นี่เพิ่ม Attack ว่ะ แปลว่าท่านี้แน่เลยเฮียที่มันเพิ่มมาเมื่อกี้ โอเคครับเอาเฮ้ยชิบหายแล้วครับ เฮ้ยอย่าพึ่ง โอ้ย เดี๋ยว ใช้ super potion ดีกว่า โอ้ยมันก็ใช้เหมือนกันนี่หว่า ใช้ท่าความมืดดูสิ โอ้ย ไม่น่าท่ามันมาเลย เพิ่ม defense อีกแก เฮ้ยทำไม Quick Attack อันนี้ไม่เข้าแล้วอ่ะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าโอ้ย โอเคนะครับคุณผู้ชม อ่ะงั้นเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเราแข่งให้ชนะดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเวลไอ้สองตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับโอเค เฮ้ย โอเคนะครับจากที่เออไปฟาร์มเวล ดูมาดูเวลนะครับ เวลของจูทอลนะครับได้มายี่สิบสองครับมีเลือดห้าสิบห้าครับเวลของอาร์บอได้มาสิบสี่ครับมีเลือดอยู่สามสิบสามแล้วก็เวลของซุบาเมะนะครับ เวลสิบหกนะครับได้เลือดมาสี่สิบเอ็ดนะครับโอเค แมงเวลนาชีพหายเลยนะครับ จากเอ่อ สองโมงเช้า ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สองโมงสองโมงห้าห้านะครับ จนถึงตอนนี้ คิดดูมันนานมากอะ นานเหลือเกิน มันนานเหลือเกินนะเฮ้ยเฮ้ย นะครับ เรามาสู้ต่อครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็อย่าไปจดจำมันนะครับเพราะว่า กูกากนะครับ โอเคครับ ส่งไอ้ตัวนี้มาแก มาไอ้น้อง แรงผิดคนแล้วนะ Quick Attack ก่อนครับเปิดเลย คาราเต้ครับเหรอ Absorb สิน้อง โอเคครับเกือบตายแล้วครับ Absorb ไปครับ โอ้ยใช้ super potion กูใช้ได้ Absorb <laughs> แม่งโคตรคุ้มเลยนะครับ อันนี้เป็นเป็นท่า Cut บ้างครับ Round Kick เหรอ Absorb ครับ ต้องเอ่อสลับระหว่างการโจมตีกับการฟื้นเลือดนะครับ นี้เพื่อมันจะเออมีลุ่งนะครับ ไม่เอาไม่เปลี่ยน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชาติหน้านะครับ ต่อไปเขาส่งตัวอะไรมาเหรอ อ่าฮะ Quick Attack ครับ Block Up นะครับ Cut ครับ Absorb ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดทแล้วครับ ไม่เปลี่ยนครับ ตัวสุดท้ายของเราของเขาคือ โอ้ fuck Quick Attack ใช้ไม่ได้นะครับ เอา Cut แทนแล้วกัน Cut ใช้ได้ไหมโอ้ Cut ได้อยู่ครับ นี่ต้องสลับกันละ เสร็จอย่างเงี้ยเพิ่มเงี้ยคุณเสร็จนะครับ มากุฮิตะนะครับ โอ้ย ใช้ potion นะครับ ไม่ใช่ดิ โอ้ฟื้นเลือดขั้นสูง Quick Attack ครับ เฮ้ย Quick Attack ไม่เข้าอ่ะ โอ้โห Absorb ครับ โอเค ฟื้นเลือดมันได้ระดับหนึ่งนะครับ เอาโอเคท่านี้ ตายครับ ไม่ใช่ไฟมันนะไฟเราแน่ผมว่าคราวนี้จะชนะนะเฮ้ย Wing Attack ครับ โอเคครับ เกือบตายครับท่านี้แก อย่าตายนะเฮ้ย อ้าว ชิบหายแล้วครับ และไออาบอ โอ้โห อาบอนี่มันทำหอกหักอะไรได้เนี่ย ท่าก็ไม่ได้เพิ่มมา โอ้โห แฟดครับ ใช้ได้ไหม โอ้ งานเข้าครับ อย่างนี้อาบอจะไหวไหมเนี่ย โอ้โห <laughs> เปลี่ยนไม่ได้แล้ว teleport แม่ง โดนอีกนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูขอไปเออ ฟาร์มเวลอีกทีหนึ่งนะครับ หรือไม่ไปแล้วดี ว่าไปแค่ฮิวก็พอมั้ง แค่ฮิวพอครับ พอถึงไงจูทอลกับซูเปอร์เมก็ไหวอยู่แล้วครับ แต่มันติดอยู่ที่ไอ อาบอยหัวคอนะครับ อาบอหัวอะไรไม่รู้นะครับ โอเคครับไม่ต้องผวนนะครับ คือ part นี้ต้องยาวกันแน่ๆเลย ถ้าจบเออยิมนี้แล้วก็ อืม คงจะรู้แล้วนะ เออ คือกูจะเลิกแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บอาบอก่อน คือมึงไม่จำเป็นแล้วนะ ตอนเนี้ย ไปต่อครับ โอเค ไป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  ไปครับ มางี้ เอาไม่ใช่นี่หว่า อย่างงี้ เฮ้ย อย่าเพิ่ง เออ มาเลยครับ โอ้ย แพ้แน่เลย ไอ้โทกิมันก็เออไม่ไม่แบบว่าไม่ธรรมดานะครับ เอาไอ้ตัวนี้ใหม่ไอ้ตัวนี้นี่ต้องเปิดด้วย คัตหรือ Quick Attack ดี Quick Attack ครับ Quick ครับ Quick Flick เราคลิกก่อน ลูกเตะ Absorb ครับ คัตครับ อย่าฟื้นเลือดก่อน เอาไป potion ธรรมดามั้ง potion ธรรมดาธรรมดาก็เออเอาอยู่ แน่ นี่ก็ใช้นี่หว่า แต่ของผมนี่ไม่ได้มี potion อย่างเดียวนะ ก็รู้ๆกันอยู่ Absorb ครับ part นี้อาจจะไม่ยาวเหมือนในสองสาม part ที่แล้วนะครับ นะ ถ้าจบอันนี้ก็เออเลิกเลยนะครับ ปิดคลิป แต่ถ้าไม่ชนะก็ไม่เลิกนะครับ Absorb ครับ เออเฮ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนอยากจะบอกอะไรสักอย่างครับ แม่งเอาอะไรเนี่ย ไม่มีคนมาขอ stream นะครับ แอปซอฟครับ มีคนมาขอเป็นเพื่อน stream นะเมื่อคืน แม่งมาบอกในแชทกูเลยนะครับ โคตร epic เย็ดเลย เปลี่ยนเป็น ไอ้นี่ ไอ้นี่ไหมไอ้ไหนวะ ไอ้นี่เดี๋ยวมาเป็นแท้งก่อนนะครับ พอตัวต่อไปนี่ขอโอเค นะครับ Wing Attack ครับ แต่ถ้าโฟกัสเหรอ โฟกัสเหรอ โฟกัส Wing Attack ครับ Wing Attack สิ เฮ้ยเกือบตายวะเฮ้ย Wing Attack อีกทีครับ No ครับไม่เปลี่ยนครับ ส่งมาแล้ว นี่เดี๋ยวเปิด Wing Attack ก่อนเลยครับ เอาเลือดลงสักหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวเสร็จเสร็จอย่างเงี้ยเสร็จครับเสร็จ โอเคครับ แพ้อ้าว โอ้ยจะใช้ potion ทำหอก ใช้ potion ทำหอกอะไรเนี่ย อ๋อใช้เบอร์รี่ครับ Wing Attack ทีครับ โอ้ยคราวนี้ไม่ตายเลย ชิบหายแล้วครับงานเข้า อย่าอย่าโอ้ย ตายครับ อันนี้เปิดมาต้องใช้ potion ก่อนนะ เดี๋ยวมี potion เดี๋ยวดูสิ มีเรื่อยแค่นี้ใช้ซูเปอร์ดีกว่า ซูเปอร์มันจะเข้าท่าฝ่านะครับ ของว่าอีกฝั่งคงใช้ชุบ โอ้ย เฮ้ย นี่ Absorb ครับเอาค่าสูงสุดเลยนะ เฮ้ย โอ้ยสถานีทำอะไรเนี่ย โอ้ตายครับ โอ้ยแค่นี้ยาวแน่เลย อีกแค่นิดเดียว โอเคนะครับผมวันนี้ก็เออ แม่งแพ้นะครับ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเออไปฟาร์มเวลกันนะครับ โอเคงั้นมาฮิวกันดิ โอเคนะครับวันนี้ผมก็เออกลับมาแล้วนะครับ โอเคจากที่ไปฟาร์มเวล กันนะครับ เวลก็ขึ้นแบบว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับโอเคเรามาสู้ดีกว่าครับ จะได้จบจบ part นี้ไปชิบหายนะครับ โอเคเอา <laughs> ไอ้ห่าจะจบ part นี้ซะแล้วจะจบจะจบ part นี้แล้วมันยังเสลอเออเลอเลออยู่นั่นแหละ ไปทางไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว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 วอนหาเรื่องกู อย่างงี้ คือลงมาอย่างงี้ เอา ตึ๊ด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  มาโทกิ โอ้ย มา ไอ้บ้าเอ้ย บังอาจนะมึง หน้ารูแตดเอ้ย ไปสิบหกแล้วน้อง เจอจูเท่าเวยี่สิบสามคนเถอะไอ้ห่าเนี่ย Quick Attack ครับ โอ้ใช้ท่าโหดเลยนี่นะ ท่าโหดก็ไม่หวั่น เอออีกอย่าง แม่งลืมซื้อ potion มา โอ้ชิบหายแล้วครับ ทำอะไรท่าอะไรเหรอน้อง อุ้ย เฮ้ย โอเคครับ เรื่องนี้พอเออฟื้นใช้ท่าซอฟอยู่ครับ คือไม่จำเป็นที่ต้องใช้ท่านี้หรอก นะ ขอร้องละ เพราะกูเกลียดใช้ potion นะครับมึงก็ต้องเข้าใจ โอ้ยมึงด้วยมึงด้วยช่วยช่วยช่วย โอเคครับใช้ potion ไปเรื่อยๆ ไม่ไหวแล้วครับ Absorb Yes sir เปลี่ยนเป็นเอ่อ อันนี้ครับซูเปอร์แมนครับ Wing Attack ครับ โอ้ยมึงใช่ท่านี้ทำห้องอะไรล่ะเนี่ยเจฟฟ้าโฟกัส เดสมอลเล่ครับ ผมว่าคราวนี้ทีเดียวจะตายนะ Wing Attack ครับ โอเค จบ จบ มึงจบกับกูสักที เฮีย ที่ผาย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเยนคุ้มมากครับ โอ้โห หัวใจกูเต้นตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักเลย เอาละครับได้เอ่อเหรียญตราธาตุธาตุอะไรวะธาตุต่อสู้มานะธาตุ fighting นะครับ แล้วก็ได้ ที เอ็ม แปดมาครับ ซึ่งไม่รู้มันคืออะไรครับ อ๋อได้ Black Up นะครับท่าของไอตัวนักมวยนะครับ นี่แลกเบอร์กูอีกเลว พอดีผมต้องการคนดีๆอย่างมึงว่ะ ไปครับกลับบ้านครับ โอ้ย หัวร้อนเลยกูปวดหัวเลยนะครับ โอเคครับวิ่งมานี่นะครับ เข้าโปเกพีซีนะครับ ตึงตึงตึงดึงดึงนะครับ ผม I see you again and love you again Every channel when I find and I see you again ไม่ใช่นะครับผม It come a long way ไอ้ห่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ ไปต่อครับ ถ้าไปถึงเกาะนี้แล้วก็เออเดี๋ยวจะเอาของด้วยนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้มีของด้วยว่ะ เราใช้ท่าเซิร์ฟนะครับวันนี้ เสียงช่างเล่าร้อนซะเหลือเกิน ของนี่มันอยู่แถวนี้ปะวะ อะไรรีเวล คือเดี๋ยวไปดูของก่อนนะครับ เดี๋ยวรีวิวคือโอ้ย ฟื้นชีพโปเกมอน เดี๋ยวไปดู ที เอ็ม สิ มีท่าแฟกกับท่าคัตนะครับ แล้ว ที เอฟ แปดนี่คือ อ๋อ ท่าต่อยมวย ล็อกซูมนี่ได้ท่าเมื่อวานในสวิง คืออะไรไม่รู้นะครับ โอเคครับงั้นเอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการเท่านี้นะเท่านี้เอ้ยได้ potion เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผม สำหรับใครที่อยากดูคลิปต่อไปนะครับขอเอ่อคนติดตามเยอะๆหน่อยไม่ก็ยอดวิวเยอะๆนะครับตอนนี้เอ่อยอดวิวก็จะถึงพันแล้วนะครับแต่คนติดตามอยู่ที่สามสิบสองคนอยู่เลยนะครับ ก็ เรียกคนอื่นมาติดตามก็ได้ใครมาติดตามก็ได้นะครับไม่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ดูได้หมดนะครับ ยกเว้นถ้าเออไม่หัวใจวายตายไปซะก่อนนะครับโอเคนะครับ สำหรับนี้ก็ ลาก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า